พี่น้องขาเกิดดราม่าใหม่อีกแล้วสำหรับอดีตคู่รัก อดีตสามีภรรยาอย่างบอสบิ๊ก บิ๊กทิติวุฒิกับนะคะ คุณแพรวพราวแสงทองสำหรับมหากาพย์ดราม่าล่าสุดมีดราม่าใหม่เกิดขึ้นอีกแล้ว พวงหรีดแค่พวงเดียวกลับกลายเป็นดราม่านะคะ สนั่นโซเชียล ชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปถล่มทางด้านคุณแพรวพราวแสงทองอย่างหนักเลย เกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยวมือนี้สาวไอจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ และสาวไอไม่ได้อยู่คนเดียวอยู่กับสาวคำพลอย สวัสดีค่ะสาวคำพลอย
ค่ะ สวัสดีค่ะ กับประเด็นเรื่องราวที่ตอนนี้นะคะ
อืม
แฟนคลับทุกคนให้การสนใจในเรื่องนี้เยอะแยะ แล้วก็แชร์ออกไปแชร์ว่อนเลย
อืม
รู้สึกว่าเลื่อนไปแพลตฟอร์มไหนก็จะเจอในการที่ว่าพวงหรีดพวงเดียวเป็นปัญหาพี่น้อง
อืม อืม
ค่ะ
พวงหรีดแค่พวงเดียวเนี่ยเอ๊ะ
อืม
มันไปเป็นดราม่าได้ยังไง ทำไมมันถึงจุดประเด็นดราม่าเกิดขึ้นได้ และบอกเลยนะว่าดราม่านี้เนี่ยคนเข้าไปถล่มคุณแพรวพราวแสงทองอย่างหนัก
ใช
เข้าไปต่อว่าวิพากษ์วิจารณ์
่
หาว่าเนี่ย เอ๊ะ มันบังเอิญไปไหม หรือว่าจงใจ คุณตั้งใจให้มันเป็นเรื่องนี้ คุณตั้งใจทำแบบนี้หรือเปล่า
อืม
อืม
ทำไมต้องเป็นสีนี้ ทำไมต้องอย่างงี้ จนทางล่าสุดเนาะ
อืม
เราได้ไปเห็นในเพจค่ะ
จ้ะ
เป็นเพจอีเซียมเนาะ ได้มีการออกมาพูดออกมา เหมือนกับว่า เอาลงนะคะว่าในการประเด็นของพวงหรีดเนาะ เพราะว่าเพิ่นนะคะ
อืม
ทางเพจบอกว่า ต้องเป็นคน จุดๆๆขนาดไหน ตั้งใจส่งพวงหรีดไปให้ผู้ใหญ่ที่เคารพรักเป็นพวงหรีดสีม่วง
อืม
แล้วก็ตั้งใจส่งไปวันนี้
อืม
ทั้งที่ผู้ใหญ่คนนั้นเสียได้2วันแล้ว เจตนาคือหวังให้เกิดดราม่าในวันสำคัญของผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่า เพราะ
อืม
ธีมงานของบิ๊กน่ะคือสีม่วง จะบอกว่าไม่ให้คิดแบบนั้น
อื ม
แต่การกระทำเจตนาแสดงออก คนฉลาดเขาคิดทันหมด
จ้ะ
นั่นหล่อนนะ
จ้ะ
กับเรื่องราวนี้ นั่นเองพร้อมกับรูปภาพที่เป็นพวงหรีดแพรวพราวแล้วก็ซันนั่นเองค่ะ
จ้ะ อื
ใช่
ม
ก็
อืม
แล้วแฟนคลับก็ถล่มเยอะทางแพรวพราวเนาะถล่มว่าทำไมต้องทำอย่างนี้ ทำไมต้องส่งพวงหรีดสีนี้ไป เหตุผลอะไร ทำไมไม่ออกมาอธิบายอะไรต่างๆมากมายก็นั่นแหละ ประมาณ 1,000กว่าคอมเมนต์
อืม
1,000เกือบ 2,000 นะคะ ในการที่แฟนคลับออกมาวิจารณ์กันกับ
จ้ะ
เรื่องของพวงหรีดนั่นเองค่ะ
จ้ะ มีอีกไหม
แล้วก็ ก็จะมีทาง ข้อความคอมเมนต์นะคะ ก็ทาง อีเซียมนะคะได้มีการเอาลงเยอะแยะมากมายเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ได้ไปเจออีกโพสต์โพสต์หนึ่งค่ะเป็นโพสต์ของทางชาวเน็ตตาดีนั่นเองเนาะ
อืม จ้ะ จ้ะ
ทางโพสต์นี้นะคะบอกว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญเฉยๆพร้อมกับรูปภาพที่บอกว่าชาวเน็ตตาดีคนหนึ่งจัดธีมวันเกิดสีม่วงอีกคนจัดพวงหรีดสีม่วงงานสีดำคุณตาน้องเพลงมันแค่เรื่องบังเอิญเฉยๆนั่นเองค่ะ
จ้ะ อื
อืม
มก็คือว่าเนาะก่อนหน้านี้คืออาจารย์เพลงของคุณแพรวแสงทองนะคะได้เพิ่นได้เสียชีวิตลงเนาะประมาณ2วันที่แล้ว
ค่ะ
แล้วทีนี้นะคะคุณแพรวแสงทองรวมไปถึงน้องซันเนี่ยได้มีการส่งพวงหรีด ไปให้นะคะวันงานของอาจารย์ของคุณแพรวแสงทอง
ค่ะ
แล้วพวงหรีดอันเนี้ยมันสีม่วง
อืม
ซึ่งมันตรงกับธีมงานวันเกิดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ค่ะ
หรือว่าบอสบิ๊กและ ที่ก่อน คุณไม่ส่งไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้ทำไมมาส่งวันนี้แถมยังเป็นสีม่วงอีกคือชาวเน็ตก็นะคะเอามาโยงเหมือนเดิมเนาะพี่น้องคะ
อืม โยงใส่กันน่ะเนาะ
บอกว่ามันไม่สมควรใช่ตั้งใจไปหรือเปล่าเอ๊ะหรือมันเรื่องบังเอิญ
ค่ะ
แน่นอนว่าชาวเน็ตก็ต้องหลายๆคนก็มองว่าเนี่ยคุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยตั้งใจใช่ไหมที่จะต้องส่งพวงหรีดสีม่วงอันเนี้ยไปให้นะคะวันเดียวกับ
อืม
วันสำคัญของบอสบิ๊กนั่นก็คือวันเกิดของบอสบิ๊ก
ค่ะ
จนชาวเน็ตเองก็เข้าไปถล่มนะคะถล่ม ต่อว่าและเกิดดราม่านะคะทางด้านแพรวพราวแสงทองก็คือนี่แหละถูกชาวเน็ตต่อว่าว่าทำไมไม่หยุดแซะทำไมทำแบบนี้ทำให้เกิดดราม่านู่นนี่นั่นมากมายพี่น้องคะจนล่าสุดคุณแพรวพราวแสงทองเองก็ออกมาเคลื่อนไหว
อืม
แล้วเหมือนกัน
ค่ะ
นะสำหรับประเด็นดราม่าพวงหรีดเนี่ยคุณแพรวพราวแสงทองโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวบอกว่าเนี่ยพวงหรีดสีม่วงมันมีปัญหาอะไรเหรอคะ หนูงง และที่โอนสั่งก็ไม่ได้บอกว่าสีไหนเกิดเป็นกรูนะคะพวงหรีดสีม่วงก็ผิด หรือมันผิดกระบูนสูซื่อติซุ่มปึก
ค่ะ
พร้อมกับนะคะมีการแคปภาพการสั่ง
อืม อืม
พวงหรีดเนาะพี่น้องคะ
ค่ะ
ว่าเขาสั่งแบบนี้นะก็คือเนี่ยสั่ง คุยกับน้องเพลงพิมรดาเนาะ 2,000 บาทค่ะแม่แพรวโอเคค่ะลูกขอบคุณด้วยค่ะแม่แพรวก็คือไม่ได้คือแคปแชทให้ดูว่าแม่แพรวเนี่ยสั่งพวงหรีดโดยที่ไม่ได้มีข้อความกำกับว่าต้องส่งวันไหนสีอะไรแค่บอกว่าแม่สั่งพวงหรีดแค่นั้นก็โอนตังไปให้แค่นั้นเอง
อืม ใช่ค่ะ
อืม
อืม
ซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเป็นสีม่วงอะไรยังไงคือมันอาจจะไม่ได้คืออาจจะแบบเป็นเรื่องบังเอิญจริงไหมหรือว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจริงๆหรือเปล่า
ค่ะ เดี๋ยวทีนี้เรานะคะจะมาอ่านรายละเอียดพวงหรีดให้ฟังก่อน
อืม จ้ะ
เพราะว่าบางคนอาจจะสงสัยว่า เอ้า สั่งไปเขาทำผิดเหรอหรือตั้งใจอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะว่ารายละเอียดเพิ่มเติมจากรูปภาพนะคะทางคุณแม่แพรวพราวเนาะได้มีการแคปมาลง
อา
พวงหรีดนะคะ
จ้ะ
รายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อนบอกว่า พวงหรีดสีขาวแล้วก็จะบอกว่าเป็นสีที่แสดงถึงความบริสุทธิ์และเคารพสูงสุด เหมาะสำหรับผู้ที่ในวัยชนนะคะ แล้วก็พวงหรีดสีขาวแล้วก็เขียวเป็นสีที่ให้ความรู้สึก
อืม อืม
สดชื่นเนาะแล้วก็เป็นธรรมชาติ พวงหรีดสีฟ้าบอกว่าเหมาะสำหรับไว้อาลัยเด็กนั่นแหละ
จ้ะ
แล้วก็
อืม
พวงหรีดสีม่วงนะคะ เหมาะสำหรับไว้อาลัยผู้อาวุโสครูบาอาจารย์ หรือบุคคลที่เคารพนับถือ
อื ม
ถ้าพวงหรีดสีชมพูนะคะ
อื ม
เหมาะสำหรับไว้อาลัยเด็กประมาณนี้
อื
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ม อ๋อเข้าใจแล้วเหตุผลนะคะทางร้านเองเนี่ยอาจจะมองว่า คือคุณแพรวพราวแสงทองสั่งทำไปให้กับอาจารย์
ค่ะ
เนาะซึ่งทางร้านก็อาจจะมองว่าเอ๊ะมันเป็นแบบพวงหรีดที่ลูกศิษย์ลูกหาทำไปให้กับอาจารย์ที่ผู้เป็นที่รักเนาะและเป็นผู้อาวุโสครูบาอาจารย์ของคุณแพรวพราวแสงทองและสีม่วงเนี่ยมันสื่อถึงการไว้อาลัยผู้อาวุโส พี่น้องคะขออภัย หมายถึงการไว้อาลัยนะคะผู้อาวุโสครูบาอาจารย์นั่นเองไม่ได้มีค่วามหมายที่จะไปสื่อว่าเตรียมงานของคุณบิ๊กนะคะหรือว่าบอสบิ๊กเนี่ยที่เขามีสีม่วงเราก็ต้องทำพวงหรีดสีม่วงไปให้อันเนี้ยไม่ใช่นะเนี่ยคือเหตุผลที่ชัดเจนแล้วนะคะพี่น้องคะทำไมพวงหรีดถึงเป็นสีม่วง
ใช อืม คือขอให้ทุกคนที่ยังคอมเมนต์อยู่เนาะ
อืม
ก็ขอให้หยุดนะคะพี่น้องขาเนาะว่า
อืม
คือจั่งว่าแหละเพิ่นก็บ่รู้ดอกกับการที่ว่าธีมจั่งซี้เนาะ อาจจะเห็นเพราะว่านี่แหละตามรายละเอียดเพิ่มเติมของทางร้าน
จ้ะ
เพิ่นจะแบ่งไว้อย่างงี้ค่ะในการทำพวงหรีดแต่ละพวงนั่นเองค่ะ
จ้ะ อืมใช่ๆคำว่าสีเนี่ยจะบอกว่าสาวคำพลอยเรื่องของสีเนี่ยมันบอกถึงความมันมีความหมาย
อืมใช่ ใช
มัน่มีความการสื่ออารมณ์สื่อความรู้สึกไปได้นะจริงๆอันนี้คือเรื่องจริง เอออย่างเขาให้สีนี้เป็นสัญลักษณ์ของไอ้นี่สีนี้เป็นสัญลักษณ์ของอันนี้อย่างสีชมพูเป็นสัญลักษณ์ของความรักเป็นสัญลักษณ์ของความอบอุ่นอะไรแบบนี้แหละค่ะพี่น้องคะ
ค่ะ
ซึ่งสีม่วงเนี่ยเพิ่นก็เป็นสัญลักษณ์ของการไว้อาลัยผู้อาวุโสนะคะแล้วก็ครูบาอาจารย์เด้อพี่น้องเด้ออย่าเพิ่งโยงนะคะอย่าเพิ่ง
ค่ะ
อคติอย่าเพิ่งคิดลบเนาะ
แม่
สาวคำพลอย
น ๆ ๆ ค่ะ
อืม
นั่นแหละ
อ่ะ จั่งใดสาวคำพลอยมีอะไรเสริมอีกไหม
อืมก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะพี่น้องค่ะก็รู้สึกว่าอ่านทั้งสองฝั่งสองฝ่ายก็คือจบจบเลยนั่นเองค่ะในการที่ดราม่าพวงหรีดนั่นเองกับทีมงานค่ะ
อืมอืม จ้ะ จ้ะ
อืม
เคลียร์เนาะพี่น้องเนาะเข้าใจ
เคลียร์ค่ะเคลียร์
ใช่ใช่เข้าใจทั้งสองฝ่ายเนาะฝ่ายหนึ่งก็คงไม่ได้ตั้งใจหรอกฝ่ายหนึ่งก็
ค่ะ ใช่
เพิ่นก็อาจจะคิดไปได้แหละเนาะมันคนละมุมมองกันใดๆก็ตอนนี้ก็คือเคลียร์แล้วจบแล้วก็จบทั้งสองฝ่ายเนาะพี่น้องค่ะอะ
อืม ค่ะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายแล้วก็ทุกคนเหมือนเดิมสาวไอกับสาวคำพลอยก็จะมาอัปเดตนะคะข่าวสารในวงการหมอลองหมอลำใหม่สำหรับมื้อนี้เราทั้งสองคนก็จบประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ